สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์ได้มาร่วมกิจกรรมเปิดบ้านย่านนางเลิ้งค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้วิถีชุมชน ซึ่งชุมชนในวันนี้เรามากันที่ตลาดนางเลิ้งค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตลาดที่เก่าแก่มากๆ ตอนนี้เนี่ยอายุกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปีเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโครงการ CHANGMUNS สัญจรค่ะ ซึ่งทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ วิทยุครอบครัวข่าวค่ะ ร่วมมือกันกับรายการ CHANGMUNS นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ตามทิพย์ไปดูดีกว่าค่ะว่า กิจกรรมวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้อะไรกันบ้างไปชมกันเลย ตรอกเล็กๆแห่งนี้ล่ะค่ะ ที่ในสมัยก่อนครึกครื้นสนุกสนาน เสียงเพลงเนี่ยไม่เคยหลับไหล มีการแสดงมีงานอย่างมากมาย แต่ปัจจุบันค่ะก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของศิลปินรุ่นลูกอยู่ ถ้าใครเคยไปแถวพระพรหมเอราวัณแล้วก็ที่นี่แหละค่ะ เป็นถิ่นของนางรำแก้บนเลยทีเดียว
การที่ได้รำและได้ร้องได้เจรจาด้วยตนเอง และมีมุกตลกสอดแทรก ซึ่งละครอื่น เช่น ละครในทำไม่ได้ ตัวตัวตลกตัวเสนาไม่สามารถไปล้อเลียนเอ่อเจ้าเมืองได้อะไรประมาณนี้แต่ละครชาตรีทำได้ อันนี้คือคือเสน่ห์ของมัน
ป้ากัญญาคุณครูของเราในวันนี้ เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณป้าจะมาสาธิตการรำละครชาตรี อาจารย์ท่านนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นปูชนียบุคคล ควรค่าแก่การยกย่องมากๆ
เป็นนางแก้วหน้ามา เออเออชาชา ลอยลงลอยลงอยู่ไกลเลย แก้วนะเจ้าค่ะขันสีแก้วนะเจ้าค่ะ ลูกจะตกจากเปผ้ากลัวลูกจะตกจากเปผ้ากลัวลูกจะตกจากเปผ้า
ต่อไปค่ะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรอคอยและก็ต้องสนุกสนานแน่นอน เราจะเข้าครัวขนมเด็ดของตลาดนางเลิ้ง เพราะที่นี่ค่ะขึ้นชื่อเรื่องขนมไทยที่ตกทอดกันมานับร้อยปีเลยล่ะค่ะ ค่ะและตอนนี้เข้ามาในตลาดนางเลิ้งแล้วค่ะ คือความรู้สึกแรกที่เราเข้ามาเรารู้สึกเฮ้ยมันสวรรค์มาก เพราะว่าปกติเป็นคนแบบว่าขับรถผ่านลาดหลวงใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าเออริมป้ายถนนมันก็จะมีประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้ครบรอบร้อยปีตลาดนางเลิ้งนั่นนะแต่ว่าเราไม่เคยแวะเข้ามาเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้เดินเข้ามาตามกลุ่ม Travel เข้ามาแล้วแบบเรา happy มากอ่ะ คือมันอุดมไปด้วยขนมไทยที่แบบมันเจ้าเก่าจริง ๆ แสดงว่าแต่ละเจ้านี่ต้องเด็ด ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มากับกลุ่ม Travel เนี่ยรู้สึก happy มาก เพราะว่าเดี๋ยวเขามี Welcome Drink ด้วย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้ทานกันบ้างค่ะ มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงมาก <laughs> จะกินแล้วนะคะ ฝีมือฉันเอง ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้แล้วกัน ไส้ปลา แล้ววิธีปั้นไส้ปลาเป็นไงคะ
เหมือนกับหมูแต่ทำทำอย่างนี้
อ๋อ นี่แหละค่ะก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงท้ายของทริปกันแล้วนะคะ สมแล้วค่ะที่ชื่อว่าเปิดบ้านย่านนางเลิ้งทำกิจกรรมเยอะมาก เที่ยวทุกซอกทุกมุม คุ้มสุดๆเลยล่ะค่ะ